ต่อไปจะเป็นรายการปรับปรุงค้างรับค้างจ่ายหัวข้อที่ ห้า นะคะ จะเป็นการปิดบัญชีรายได้และค่าใช้จ่ายเข้ากำไรสุทธินะคะ กลับมาที่โปรแกรมนะคะ เราจะยังอยู่ในหน้าของสมุดรายวันทั่วไปอยู่นะคะ เราจะไปเพิ่มรายการกด เอฟ สาม เพิ่มค่ะ เปลี่ยนวันที่นะคะ เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนสอง เอ้ย เดือนมกรานะคะ ตัวนี้เราจะใส่ใส่ C นะคะ โปรแกรมก็จะให้เราเลือกปิดบัญชีถึงเดือนไหนนะคะ เราซึ่งเราจะใช้เป็นเดือนหนึ่งนะคะ กดโอเคค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเลือก เป็นรายการที่ห้านะคะ ปิดทั้งบัญชีรายได้และค่าใช้จ่าย จากนั้นโปรแกรมก็จะทำการคำนวณมาให้เราค่ะ เมื่อโปรแกรมคำนวณมาแล้วนะคะ กำไรสุทธิของเราจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบสองจุดเจ็ดสิบสี่ สตางค์นะคะ ตัวนี้ถ้าเราตรวจสอบความถูกต้องแล้ว เรากด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยค่ะ กด yes นะคะ เป็นอันว่าการบันทึกรายการปิดบัญชีทางรายได้และค่าใช้จ่ายเข้ากำไรสุทธิ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กด Escape ออกเลยค่ะ กด yes นะคะ จะเห็นได้ว่ามีรายการปิดบัญชีรายได้และค่าใช้จ่ายขึ้นมาหนึ่งรายการนะคะ จากนั้นกด Escape ออกเลยค่ะ กด Cancel นะคะ แล้วก็บันทึกของหัวข้อต่อไปได้เลยค่ะ